ราชนาวี ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมเพื่อร่วม
ก็ผู้ช่วยประสิทธิ์ที่สองในประเทศเกมก็จะเริ่มขึ้นนะครับ สี่เนี่ยธีรพลนาคทองนะครับ
ซึ่งเกิดขึ้นในจังหวัดหนองบัวลำภูเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา
นะครับ จากทางด้านอภิวัฒน์แสงสงวนเลยนะครับแดนหน้าผู้เล่นหมายเลข ขวาชวันวัฒน์ไม่ได้ตันบอลที่ออกมาดูการลูกประตูขึ้นนำของของทางด้านพัทยาเนี่ยแล้วแล้วบอลมันบอลมันล้นมาเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นคนเดียวโล่งๆอ่ะ ของทางด้านดาเนียโลมาจากภาพช้า ถือว่าเอลิเมนโต้แบกตอนมาสามเก็บตกจากตรงนี้ สหริตแล้วพลิกพลิกได้ตัวจบจบไม่ได้แล้วหันหน้าหากรอบยังไม่ได้แทงแล้วแทงแล้วหลุดหลุดแล้วยก ตัวไกลมาตรงนี้ตามเล่นได้สูงที่อยู่หน้ากรอบวันใหม่เซทันได้แล้วโอ้ย เบยสิริชัยเสียฟาว เออตรงนี้ ครับแต่ได้วรุษวงดี ก่อนโค้ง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 โอ้โห ยังได้อยู่บอลสองดานิโลดานิโลเลือกเลือกหักมาเลียดเลียดมาตรงนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวตัดบอล มาเติมมาเลือกพานุวัฒน์จะเอาไว้พานุวัฒน์ยังไม่เอาออกบอลมาให้มาตรงนี้ให้มา เลือกแล้วโค้งโค้งมาสีชัยเอาสอดมา อาจจะชัยแทนก้าโอ้โหซุปเปอร์ชมอยู่ไหนครับคุณโกหยวนนะครับ กับพัทยาชาวน้ำจุกอบแล้วตรงนี้โอ้โหหมงที่ออกไปก่อนว่าแล้วเสียงนกหวีดยาวจากพุทธศิลป์หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกไปก่อน มาดูเกมในครึ่งหลังกัน ขวาไปซ้ายเป็นทางด้านพัทยาดอลฟิน ให้มาที่อารันเมชาโดอารันอารันอารันแล้วตรงนี้ยังมาเรียบร้อยเลยโอ้โหตีเสมอเฉยเลยโอ้โหนี่ยังไม่ถึงห้านาที อภิวัฒน์แสงสงวน พลิกได้แล้วธนากรไม่ได้แล้วตรงนี้มีบีบมีบีบอยู่ด้านหลังด้านหลังตรงนี้ของด้านสุไฮบีมาโค้งโค้งโอ้ยบ่งทิ้งออกไป เอลิเวโตเอาบอลเจ็บมาปุ่มตรงนี้กักแล้ว แต่ผู้ตัดสินน่าจะ อืมตรงนี้ ผู้ตัดสินน่าจะให้เป็นบอลได้เปรียบของทางพัทยาไปแล้วให้เป็นบอลฟาวล์ของทางพัทยา ตัดบอลกลับมาแล้วเป็นเกมสวนของชุดสีแดงราชนาวีด้วยเลือกเลือกโค้งโค้งมันก็ตรีโบกตั้งออกมาก่อน อยู่อยู่ที่ปาร์คมองไปทีนึงบอลสองเก็บบอลลอยกลางอากาศตรงนี้ปฏิภาณไม่ถึงไม่ถึงอ่ะรอมารอมาหน้ากรอบหน้ากรอบตรงนี้เลือกเลือกจรัสไม่ได้ตัดบอลที่ออกมาก่อนบอลใหม่เสตรันอลันเมชาโดไอ้มาที่ปาร์คแล้วโอ้โหกดตรงนี้แสง สองแสน เรียบร้อยด้วยโอ้โหอลันเมชาโด แล้วน่าจะโดยมี น่าจะมีใบเหลืองมาแล้วแบบนี้อลันเมชาโดหรือเปล่าเอาไปเตะบอลทิ้งอย่างนี้ โต้ให้มาแล้วตกตีมาแล้วปฏิภาณ ปฏิภาณปฏิภาณจะลบไปไหนนะพัทยา โค้งโค้งบอลไปเสร็จจันเราเคลียร์มาตรงนี้ใกล้ๆเราเก็บเก็บอ่า จะพอที่จะเป็นลูกติดเสมอหรือเปล่าไอ้เมโต้ ตะวันตะวันเรียบร้อยสามเลย สิริชัยทำได้ลูกนี้ หนีไปเป็นสามหนึ่งเลย วางโค้งโค้งมาแล้ว บอลตกไปได้หนึ่ง เควินแม่นไหมเควินเลียดเลียดมา ตรงนี้เอาเคลียร์มา เตะมาบอลจังหวะนี้เควินเควินเหลี่ยมนี้ตัด วันใหม่เปี้ยงครับโอ้โห ของท่านอภิวัตรอภิวัตรเป็นสี่ไหมโอ้โหนี่เกือบเป็นสี่ตัดบอลที่เอาตรงนี้หักมาไม่แล้ว หักมาแล้วจะให้กับปฏิภาณแต่ไม่ถึงตัดบอลกลับมาหยาดมาเจ็ดเนี่ยพงพันธ์หมุนแล้วจี้มาตรงนี้ให้ไปไปที่วุฒินัน แล้วเป็นสี่ไหมอย่างว่าแล้วโอ้โห เรียบร้อยสี่หนึ่งเลยวันนี้ปฏิภาณ เลือกแล้วสมมติไอ้ใครแก้ไปเนี่ยโอ้โหเนี่ยลูกนี้น่าจะได้มาเอี้ยววันเล่ใส่ แล้วศิลปิยาจากผู้ตัดสินก็หมดเวลาแข่งขันนะครับเป็นทางด้านราชนาวีนะครับ เก็บสามแต้มใหญ่ไว้ได้ในวันนี้นะครับออกไปเยี่ยม